สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคลิปซีรีส์ต่อไป อี พี สามสิบเอ็ด นะครับ เย้ อันนี้จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้เบ็ดสวรรค์มาครอบครองแม่ วันนี้จะมาอันนี้กันอะไรอะ enchant กันดีกว่าว่า มาดูกันว่าจะได้เบ็ดเอ้ยจะได้ enchant อะไร และจะเป็น enchant ที่ดีหรือเปล่า โอเค หลุมหนอน wormhole โอเค wormhole อันแรกก็ อันแรกก็จบเลยอะ ต้องรอก่อน ไม่เอาอันนี้ไม่ชอบ มิสาดไม่ มิสาดคืออะไรอะ มิสาดคือโชคเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาทำไม แต่วันนี้เราจะมี quest พิเศษอันหนึ่งเกี่ยวกับเบ็ดสวรรค์ อันนี้จะฟาร์มตังเพื่อจะได้ เพื่อจะใช้เบ็ดอันเพื่อจะ enchant ต่อนั่นเอง เพราะว่า ถ้าไม่ enchant ต่อมันมันไม่คุ้มไง <laughs> เสีย enchant เหลือสองอันแหละ ตอนนี้เหลือศูนย์แล้ว แต่จะมาตกปลาเก้าลบเก้าสิบกันว่า เบ็ดสวรรค์จะตกได้หรือเปล่าและมาดูกันว่าเบ็ดสวรรค์ เบ็ดสวรรค์ จะตกได้และ challenge อันนี้มี challenge อีกอันหนึ่งคือ challenge แรกก็คือมาดูว่าจะตกปลาได้ไหมแต่ challenge ที่สองก็คือ เราจะมา <coughs> ตกกันดีกว่าว่า ลบเก้าสิบ เบ็ดโซเออต้องเอาแบบ <coughs> ยังไงอะ ลบเก้าสิบใช้เวลากี่นาทีในการตกลบเก้าสิบได้นั่นเองก็คือเราจะมาดูว่า อันนี้เดี๋ยวเราลองมาจับเวลากันดีกว่าแบบเราจะแบบเอออู้อู้มาพอดีเลย อ่ามาเลยโชคสองร้อยปรากฏตัวมาแล้ว เอ้ย มามามา โชคสองร้อยยี่สิบ คือโชคเยอะมากเยอะเกิน <coughs> เบ็ดสวรรค์อาจจะชนะนะเพราะว่า resilience มันอาจจะเยอะอยู่นะ resilience มันเท่าไหร่วะแป๊บนึงขอดูก่อน resilience สามสิบไม่แย่นะไม่แย่ เฮ้ยเราต้องตกก่อนแถมไม่มีเฮตตี้แล้วตกยากนะเพราะว่ามันแบบอะไรอะ อุ้ยม่วงได้ม่วงเฮ้ย <coughs> เอออันนี้ไม่ดิ้นเลย คือดิ้นน้อยมาก คือดิ้นน้อยเกินอ่ะ ลบหกสิบเนี่ย คือแปลว่าลบเก้าสิบน่าจะสู้ไหวแล้วแหละ นี่คือ นี่คือไม่ได้คิดเลยนะเนี่ย แต่เราจะมาลองดูว่า อันนี้กันว่าเลิฟสโตนจะสู้ได้หรือเปล่า จะชนะได้หรือเปล่า โดยที่เราจะต้องใช้เบ็ดสวรรค์นั่นเอง คือเบ็ดสวรรค์มันโกงอยู่แล้วไง คือเบ็ดที่โกงแต่ไม่โดน เป็นเบ็ดที่โกงอยู่ แต่สีฟ้าก็คือ สีฟ้าก็คือเป็นอันใหม่ก็คือเลิฟสโตนนั่นเอง คือทำไมเราไม่ได้แค่นั้นแหละ ไม่ไหวแล้ว เบ็ดสวรรค์ลองดูรอบแรกว่า มาลองดูว่าเบ็ดสวรรค์จะตกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าตกได้คือครั้งแรกเลยที่เราตกได้คือกับเบ็ดสวรรค์ เฮ้ยไม่มา โอ้โห ขนาดโชคมันเยอะแล้วนะ สองร้อยยี่สิบ คือโชคมันเยอะสุดๆแล้วว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง โชคมันสองร้อยยี่สิบ โอ้โห คาเคนมันมาพอดีเลยเหรอ คือมันมาพอดี โอ้โหเนี่ย กีบพายุแห่งความรักอันนี้ชื่อไทย โอ้โห ชื่อไทยสีมัน ลมแรง ลมแรงทำไมไม่ทราบ คือปีศาจไม่น่าควรใช้ น่าจะใช้เฮตตี้มากกว่าเฮตตี้มัน อุ้ย ม่วง เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย <coughs> โอ้โห นิ่งเกิน ลบเจ็ดสิบยังนิ่งเลย โอ้โห อันนี้ติด enchant อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ Heaven เหรอ ไม่ใช่นะ Heaven <coughs> ก็คือเป้าหมายวันนี้เราต้องได้ลบเก้าสิบแล้วกัน ถือว่าเป็น challenge คือเราต้องหาลบเก้าสิบให้ได้แค่นั้น อุ้ย magnet อะไรอะ บิงนิ่ง คืออะไรวะ โอ้แต่ได้หนึ่งพันสามสิบสองกิโลคืออะไร จริงๆก่อนหน้านี้เราได้อันสีฟ้าแล้วนะ แต่ดวงมันไม่มีไง ดวงคือตกไม่ได้แค่นั้นแหละ คือมันตกไม่ได้ ลบเก้าสิบ ลบเก้าสิบตกไม่ได้ก็เลย ต้องทำเบ็ดอันนี้เพื่อจะเอามาตกอันนี้แหละ โอ้ไม่มีเฮตตี้แล้วยากเลยเฮ้ยม่วงมาทำไมก่อน ให้ม่วงไม่ต้องมาบ่อยเถอะ ให้แดงมัน ให้ฟ้ามันออกหน่อย ไม่เอานะ ฟ้าหนาบอกออกหน่อยนะ ฟ้า เราอยากได้อะ อยากได้เลิฟสโตน เลิฟสโตน โอเค อันนี้คือเรายืนนั่งเลยเนี่ย อย่านะเบ็ดสวรรค์อย่าให้เราผิดหวังนะ โชคมันเยอะแล้วก็ความยืดหยุ่นเยอะมาก ไม่มาเฮ้ยมันต้องมีเอ้ยชายนี่ตัวที่แรกของเรา เอ้ยเบ็ดสวรรค์มันเทตึงเกินเดี๋ยว เออเดี๋ยวหาอันนี้ด้วยอะไรอะ มันมีอันไหนที่มันช่วยไหมเนี่ย ออกเนอะ เออเออไอไอบ้าแฮกเกอร์ แฮกมาทำไมวะ มาเราจะลองสู้กับแฮกเลยมา อ้าแฮกมาทำไม แฮกมาทำไมไม่ทราบตอนเนี้ย โอ้ยม่วงมันออกมาทำไมเนี่ย คือมันไม่ออกมันออกอันนี้คือออกมาทำไมก่อน คือมันไม่ควรออกไหม อันนี้เนี่ย ปล่อยเลยไหมเนี่ย ปล่อยเลยดีกว่า เพราะว่าเราต้องการอันนี้ เราไม่ได้อยากอันนี้โอ้โหโดนเออแฮกเกอร์มาทำไมไม่ทราบตอนเนี้ย มาทำไมก่อน เขายังตกไม่ได้เหมือนเราเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีเฮตตี้แล้วตกยากยากเลยคือต้องกดเขย่าเยอะๆคือเบ็ดสวรรค์คือดีแหละ แต่มันอืมโอ้โหม่วงรอบสองมาทำไม มาทำไมไม่ทราบ โชคมันเยอะสุดด้วยนะสองร้อยยี่สิบ อันนี้คือเราปล่อยเลยค่ะแบบเป็นปลาไม่ใช่สีฟ้า ถ้าเป็นปลาฟ้าก็ว่าไปอ่ะ โอ้ยแดงมาทำไมไม่ทราบเนี่ย คือโอกาสออกนานมากแต่จริงๆรอบตอนนั้นน่ะก่อนนอกรอบอ่ะเราตกได้ประมาณสองรอบ แล้วก็หลุดสองรอบเลย ไม่นึกว่าดวงเราจะน้อยขนาดนี้นะเนี่ยสำหรับเกมเนี่ย <coughs> ยังไม่มาตอนนี้ อุ้ยทอง ทองมาทำไมเนี่ยคือตัวอะไรเนี่ย คือหลุดไปเลยยอมหลุดเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาที่เราอยากได้ไง ปลาที่เราอยากได้มันลบเก้าสิบ โอ้โห คือเราต้องมาแล้วไหม คือมันออกยากอยู่นะ โอ้ปลาเลื่อยมาทำไม ต้องมีคนหลุดอ่ะคะได้ฟ้า แต่ถ้าเป็นเรานะเราไม่ยอมหลุดแน่ เออปลาออกยากนะเนี่ยขนาดเป็นลบแค่เก้าสิบเลยเนี่ยโอ้โหหลุดเออ ไม่หลุดด้วยโอเค มันชื่อเฮเว่นเฮ้ยได้เฮเว่นนั่นแหละหรือเปล่า เออเออมั้งใช่ไหม เออเฮเว่นตัวแรกมั้งใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช่ อืม เราขอปลาตัวหนึ่งน้อย โชคมันเยอะมันก็ออกหน่อยเออ โชคมันเยอะหน่อยอันนี้ขนาดโชคเยอะแล้วนะสองร้อยยี่สิบ แต่มันก็ยังก็ยังแบบหาไม่ได้อยู่ดีเออ ขอร้อง ถ้าสมมุติเกมนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปอันนี้อะไรอะลบเก้าสิบต่อ เอ้ยทองมาทำไมเนี่ยเอ้ยลบสี่สิบเลยเหรอ เอาหน่อยก็ได้ลบสี่สิบเนี่ย อู้ยเบ็ดสวรรค์เอ้ยไม่ใช่เบ็ดอันนี้เบ็ดเบ็ดร้อยเบ็ดพันเออเวลพัน เออไม่ไหวเราขอเป็นตรงนี้หน่อยเราอยากเผื่อโชคดีอ่ะโอ้โหโชคเราหน่อย ขอสาธุรอบแรกได้เลย อยากได้อ่ะ เป็นปลาที่เราอยากได้สุดๆเลยเนี่ย ทองมาทำไมทองทองจ๋าออกไปเถอะจ๋า อืมโอ้มันมัน โอ้โหมันเด้งแบบนั้นเลยเหรอแฮกเนี่ยฮะโอ้โหเจอแฮกแบบ เออ อืมอะไรวะเนี่ยแฮกจริงด้วยโอ้โห เราไม่อยากเจอแฮกไงเพราะแบบนี้แหละเราไม่ชอบแฮกคือ แฮกมันเราเกลียดแฮกมากกว่า เอาเขาจะเปิดทำไมเนี่ย เผื่อโชคดีอ่ะเบ็ดนี้โคตร แต่เบ็ดนี้มันอะไรเนี่ยเออมาทำไมก่อน โอ้โหไม่ยอมปล่อยจากเรือเราด้วย เฮ้ยแดงมาทำไมต้องฟ้าสิ โอ้ลบเก้าสิบยังไม่ได้เราลบเก้าสิบอันนั้นจะได้เหรอ ลองดูลองดู โอ้โหมันนั่ง เรา โอ้ยร้อยหนึ่งก็ไม่ยาไม่กล้านะเนี่ยเจอคนร้อยหนึ่ง โอ้ยทอง ทองมาทำไม เราออกเลยดีกว่า เอาแบบอันนี้เลย ให้มันหลุดไปเลย เพราะว่าเราอยากได้ฟ้ามากกว่า สีฟ้า มันเป็นสัญลักษณ์ของอันนี้ มันเออหลุดหรอก เอ้าเฮ้ย ทำไมอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เรานั่งเลย ขอนั่งหน่อย เราจะดูสัญลักษณ์ไปด้วย โอ้ยแดง ทำไมแดงมันออกมากกว่าฟ้า ฟ้าคือออกเก้าสิบ น่าจะออกยากอยู่นะ คือ อะไรไม่ออกมาออกอันนี้ทำไม เริ่มโมโหแล้ว แต่เบ็ดสวรรค์คือโคตรเท่ เป็นเบ็ดที่เท่อยู่ โอ้มีปีกด้วยคือเท่จริงๆนะ เป็นเบ็ดที่เท่มาก อ่ะ หลุดออก อ้าวเว้ย อ้าวหลุด วอเตอร์ เฮ้ย <laughs> มันหลุด เออ มันแหลกเลย ดูดิ แหลกเลย อะไรวะเนี่ย ฮะ แหลกเลย คืออะไรไม่แหลก มันแหลกตรงนี้ โอ้โห ไม่หลุดด้วย หลุดเออ ไม่เป็นไร เอาใหม่อะไรมา เนี่ยมันจะซ้ำกันไหมอะ อ้าว สรุปมันทับกัน งงว่าอะไรของมัน คือ อะไรวะเนี่ย คืออันนี้บั๊กเหรอ โอ้ยเนาะ อ้าวเว้ย หลุดเลย คืออะไรของมัน อะไรของอันนี้วะเนี่ย คืออะไรเนี่ย อย่างแบบนั้นเราก็ต้องเข้าเซิร์ฟใหม่อ่ะ เออ เฮ้ย ถ้างั้นเราเข้าเซิร์ฟใหม่ มามามา เดี๋ยวขอตกบานนี้ให้จบ คือมันบั๊กแบบบั๊กจริงไง อืม ถ้างั้นเราต้องออกก่อน